ป้า พี่พี เอฟ ซี สาวลาวเห็นแล้วใจฟูสุดๆเลยป้า ใจสีละลาย พี่พี เอฟ ซี เอาใจสาวลาวไปเต็มๆเลยบอกเลยได้ว่า หล่อเก่งสุดยอดแล้วก็น้ำใจงดงามนิสัย ดีแฮง พี่พี เอฟ ซี ยิ้มใส่สาวลาวนี่ใจแทบละลายเลยป้าตอนนี้น้องเดียจะพา พี พี เอฟ ซี ไปเบิง นักบินดบ ของประเทศไทยที่ขับ เอ็ม สิบหก ก่อนอื่นน้องเดียเองก็ต้องกราบขออนุญาตทางเจ้าของช่องเด้อที่จะนำคลิปนี้มา reaction ต่อ ถ้าคิดว่าจะรอขนาดนี้มา มายามบ้านสาวลาวเลยเด้อ
พร้อมถ่ายรูปไปเป็น พ่อเข้าไปมันจะเห็นชัดกว่า
นี่ พี พี เอฟ ซี โอ้โห น้องเดียเลยเห็น หล่อแฮง มื้อนั้นให้น้องจินเบิ่งนำเนาะน้องเดียกะยังงงอยู่ว่าขับ เอ็ม สิบหก นี่คือขับเฮ็ดอีสัง แต่วันนี้น้องเดียได้ฮู้แล้วโอ้ยทั้งหล่อทั้งเก่งฮีโร่ของน้องเดียเลย พี พี เอฟ ซี อู้หล่ออู้พุ่นนะ ป้า ทั้งหล่อทั้งเท่โอ้โห เบิ่ง พี พี เอฟ ซี เอาโอ้โหยิ้มใส่อีก ป้าน้องเดียบ่คิดว่าสิหล่อขนาดนี้แล้วก็เก่งแฮงหน้าตาจนน้องเดียคิดว่านี่คือเกาหลีเบิ่งท่ายิ้มโอ้โห ยิ้มมาให้น้องเดียอีก อ๋อ เอาใจสาวลาวไปเต็มๆถ้าน้องจินเห็นนี่น้องจินสิไม่แยะกับน้องเดีย อันนี้ก็คือเว้าหยอกเนาะ พี พี เอฟ ซี ขนาดใส่หมวกก็ยังหล่อนะ พี พี เอฟ ซี นี่แหละเขาว่าคนเก่งอยู่ไสก็ต้องมีแต่คนฮักเนาะ พี พี เอฟ ซี สิว่า น้องเดียมักมักแฮงแต่ว่าเพิ่นสิมักน้องเดียบ่หั้นบ่เพิ่นเดียวบ่เห็นน้องเดียดอกแต่ว่าน้องเดียมักเด้อมักใน เพิ่นหล่อมักในเพิ่นเก่งมักในเพิ่นฉลาดเนาะ พี พี เอฟ ซี โอ้โฮ ซุบหมวกเข้าไปโอ้โฮ เบิ่งตินะ พี พี เอฟ ซี ขนาดทั้งฉลาดทั้งเก่งแล้วก็เทิงแบบนิสัยดีแรงนะ ใส่จั่งซี้ก็ยังหล่อรู้ได้เลยว่าหล่อน่ะ แบบเก่งแรงนะ พี พี เอฟ ซี โอ้โฮสุดยอดเลย เป็นดาราได้เลยเดะนี่ พี พี เอฟ ซี เป็นบอกได้เลยว่าเป็นดาราเกาหลีนี่ ได้ระดับหนึ่งเลยแหละอันนี้ก็คือเรื่องจริงนะ เป็นดาราเกาหลีได้เลยความหล่อความเท่ โอ้น้องเดียหาก็รู้เนาะ พี พี เอฟ ซี ว่า ต้องมีผู้ช่วยเนาะเวลาอันนี้ แบบว่าเวลาสิใส่ชุดใส่อิหยังก็ต้องมีผู้ช่วยอื้อหือ นักบินสองคนดอมาสอง <laughs> อยากเป็นตัวจริงเด้ พี พี เอฟ ซี โอ้โหพี่ใส่เนี่ยอ่ะ พี พี เอฟ ซี น้องเดียถามแหน่ว่า อ่าเราต้องขับเครื่องบินเทื่อเทื่อหนึ่งขับขึ้นนี่เครื่องบินโดบแบบนี้ต้องขับสองคนบ่หรือว่าผู้ทางหลังหั้นไปนั่งแบบนั่งแบบ เบิ่งในกันหรือว่าต้องได้ขับเบิดทั้งสองแต่ว่า ถามว่าน้องเดียมักคนใดน้องเดียมักเบิดสอง <laughs> โอ้ ปิดแล้ว พี่ ๆ เอฟ ซี โอ้ ขนาดอยู่ในวงกบยังหล่อ อ๋อ สาวลาวใจละลาย พี่ ๆ เอฟ ซี เมื่อได้เห็นทหารขับเครื่องบินทหาร หรือว่านักบินรบ เอ สิบหก ประเทศไทย อึ้ง หล่อ ชอบ <laughs> อันนี้คือเรื่องจริงชอบมาก พี่ ๆ เอฟ ซี หล่อสุดๆเลย โอ้โฮ ผู้ยืนอยู่ตรงนี้ก็หล่อแรง พี่ ๆ เอฟ ซี แต่น้องเดียขอถามพี่ ๆ เอฟ ซี หน่อยว่า พี่ทหารที่ยืนอยู่ข้างล่างนี่ก็เป็นนักบินเหมือนกันไหม หรือว่าเป็นผู้ช่วยเนาะ โอ้โฮ เดี๋ยวแนมมาเบิ่งน้องเดียนะ โอ้โฮ ขับเครื่องบินรบนี่ยากมากเนาะพี่ ๆ เอฟ ซี จริงๆ โอ้ แบบอยากไปเห็นกับตาน่ะ อยากไปเห็นหน้าตาความหล่อเหลาของนักบินน่ะนะ สิ เราสิมีสิทธิ์ไปเบิ่งได้อยู่ซื่อ พี่ ๆ เอฟ ซี โอ้โฮ เบิ่ง ผู้ยืนอยู่ตรงนี้ก็ โอ้ย หล่อแรง พี่ ๆ เอฟ ซี ไผล่ะเป็นแฟน ผู้ใดล่ะเป็นแฟนคือสิห่วงขนาดเนาะ พี่ ๆ เอฟ ซี โอ้โฮ มีแต่คนหล่อๆ ทางลุ่มนี่น่าจะเป็นลูกปืนบ่ แม่นลูกปืนบ่ พี่ ๆ เอฟ ซี อันนี้น้องเดีย อ่า บ่รู้ โอ้โฮ ป๊า หล่อแรง พี่ ๆ เอฟ ซี โอ้โฮ หล่อกินใจสาวลาว เกิน โอ้โฮ ตอนนี้เครื่องบินนะกำลังสิขึ้นบ่นี่ โอ้ เสียงดัง อ๋อ โอ้ คุณหล่อมากเลยค่ะพี่ <chuckles> ทั้งหล่อทั้งเก่ง นี่ผู้ทางหลังนี่ก็หล่อ พี่ ๆ เอฟ ซี แสดงว่าได้ขับเครื่องบินครั้งหนึ่งสองคนบ่ เพราะว่าเห็นขึ้นไปใส่ชุดแบบเดียวกัน หรือว่าอยู่ข้างในน่ะมีแอร์บ่พี่ ๆ เอฟ ซี แบบ มีแอร์บ่แบบว่า หรือว่าบ่แบบบ่มีแอร์เราบ่สามารถหายใจได้บ่ จั่งว่าใส่อันนี้ปิด อันนี้ก็คือน้องเดียบ่รู้เนาะ ถ้าว่าน้องเดียถามผิดไปก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ ๆ เอฟ ซี อันนี้ก็คือเป็นคำที่บ่รู้จริงๆเนาะ เลยอยากรู้ โอ้โฮ ไปยืนใส่แว่นตาอยู่ตรงนี้ <laughs> ก็หล่อแรงพี่ ๆ เอฟ ซี โอ้โฮ ป๊า หล่อ สาวลาวเกิน โอ้ ส่ำยืนใส่แว่นตายืนอยู่ซื่อซื่อก็ยังหล่อเลยเนาะพี่ ๆ เอฟ ซี อ๋อ โอ้โฮ นี่ โอ้โฮ เอฟ ซี เด้อ <laughs> เขิน มีแต่หล่อๆ พี่ๆ เอฟ ซี ดู โอ้โห แบบประเทศไทยนะพี่ๆ เอฟ ซี คัดเลือกเอาแต่คนหล่อๆมาเป็นนักบินบ่ ซึ่งว่าแบบหาไหลหาดีแท้แบบมีแต่ผู้หล่อๆอะ แบบมาเป็นนักบินหั้นนะ น้องเดียรู้สึกว่าเนาะพี่ๆ เอฟ ซี มีแต่ผู้หล่อๆ โอ้โห โอ้โห หล่อแฮง พี เอฟ ซี หล่อมาก นี่นั่งอยู่นั่งเบิ่งทหารมันก็หล่อ นี่แหละเป็นครั้งครั้งแรกที่น้องเดียรู้จริงใจเลยวันนี้คือนักบินรบขับ เอ็ม สิบหก หล่อแฮงที่ได้บินรบกับ พี เอฟ ซี อุ้ยหล่อขนาดนี้เอาน้องเดียไปนั่งเครื่องบินนำได้เด้อจักบาทนี่ตอนนี้ไปแล้ว พี เอฟ ซี ตอนนี้ก็คือกำลังจะขึ้นแล้วนี่นะน้องเดียเองก็ยังงงอยู่ว่า พี พี เอฟ ซี ต้องต้องได้ขับเบิดทั้งสองคนบ่แปลว่าต้องได้ขับเบิดทั้งสองคนบ่ว่าขับเครื่องบินนี่นะหรือว่าต้องได้ขับผู้เดียวอันนี้น้องเดียยังงงๆอยู่เดะโอ้โหหล่อแฮงโอ้โหหล่อมากโอ้โหไปแล้ว พี เอฟ ซี สาวลาวเห็นแล้วใจฟูป๊าด พี่ พี เอฟ ซี เบิ่งมีหางเครื่องบินโอ้โหคนมาหลายแฮงโอ้โหป๊าดหล่อแถมเก่งอีกนี่ไปแล้ว พี เอฟ ซี โอ้โหอ๋อสุดยอดเลยโอ้โหป๊าดถ้าหลายคนเป็นนักบินนี่ใจคือสิบินอยู่เทิงฟ้าผมว่า พี พี เอฟ ซี ว่าบ่อื้อฮือโอ้โห พี พี เอฟ ซี เบิ่งกดเครื่องบินโอ้โหป๊าดป๊าดสุดยอดเลยโอ้โหขับขึ้นได้ไกลแฮง พี เอฟ ซี อู้สาวลาวเห็นแล้วใจจะละลายโอ้โห ป๊า พู้นน่ะ แซวไปแซวมาแบบ หมู่อยู่ พี่ เอฟ ซี น้องเดียขอถามแหน่ เราอยู่ข้างในอะนะสิบ่เป็นแบบสิบ่วินหัวบ่หรือว่าจั่งใด โอ้โฮ พู้นน่ะ ป๊า เก่งขนาดเลย ทั้งเก่งทั้งหล่อน่ะ โอ้โฮ ป๊า สุดยอด พี่ ๆ เอฟ ซี โอ้โฮ พู้นน่ะ ป๊า หล่อ โอ้ พู้นน่ะ โอ้โฮ ป๊า ไวขนาดเลย พี่ เอฟ ซี โอ้ ป๊า สุดยอด สุดยอด อื้อฮือ ป๊า โอ้ พู้นน่ะ ป๊า เก่งขนาดเลย โอ้โฮ ป๊า นี่คืออิสังนี่ พี่ ๆ เอฟ ซี ลูกปืนบ่ อู้ มาแล้ว มาแล้ว อู้ ป๊า น้องเดียเองขอเป็นกำลังใจให้บ่าวทหารเด้อเนาะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้บ่าวทหารทุกคนเด้อ บอกเลยว่าหล่อแรง น้องเดียหาก็รู้ว่านี่คือนักบินขับ เอ็ม สิบหก เอส สิบหก ของประเทศไทย พี่ ๆ เอฟ ซี เลือกหาแต่คนไทยมาเป็นนักบินหรือเปล่าคะ ทำไมหล่อขนาดนี้ น้องเดียเห็นแล้วใจฟูสุดๆ นี่คือหนึ่งกำลังใจแหละบอกได้เลยว่ามักแฮงเนาะพี่ ๆ เอฟ ซี อ่ะคลิปวิดีโอนี้น้องเดียเองก็สิได้ขอตัวลาไปเพียงส่ำนี้เด้อจ้าสบายดี บ๊ายบาย